เลยไม่ต้องสนใจว่าใครเขามองอย่างไร มันไม่ใช่ปัญหา
ต้องไปแม่เดี๋ยวอ่ะเริ่มกินข้าว
ทำดีทำดีทำไม่ยากเลย ความดีปัญญาธรรมะให้มีมาสร้างสังคมที่ดีด้วยตัวของเรา
อืม
วันมาฆบูชาถือเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา
จับดีๆลูก
กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน
แมม แมม
ร่วมทำบุญตักบาตร รักษาศีลห้า ปฏิบัติธรรม เวียนเทียน
แมม
ลดละเลิกอบายมุข และร่วมกิจกรรมทางพุทธศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เออ
และเป็นมงคลแก่ชีวิต ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนี้
เออเก่ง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 
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง และวัดต่างๆ ทั่วประเทศ
เก่ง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  โอ้รู้จักปาดมาก ต้องไปแม่ดูอ่ะ ลูกชายกินข้าว